อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป unbox ค่ะ ระหว่าง เป็นของชุด เก้า นะคะ บี ที ศูนย์ เก้า ขีดหนึ่ง นะคะ กับ บี ที ศูนย์ เก้า ขีดสอง ก็จะมีแกนบูกับมุราคุโมะ แล้วก็จะเป็นเพียวมูนกระดาร์กอ่ะ ก็เป็นกล่องใหม่ล่าสุดภาค สิบสาม ชุดที่ สี่ นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยกล่องแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันให้ดูนะคะว่ามีอะไรอยู่ในบ้าง เริ่มจากที่สิบอ่า ไม่ใช่สิบสาม เก้าขีดหนึ่งนะคะ เป็นแกนบูกับมุราคุโมะค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ บี ที ศูนย์ เก้าขีดหนึ่งนะคะ ตัวเริ่ม อ่ะ ไม่ใช่ตัวเริ่ม หน้ากล่องเป็นนินจามารผู้รู้แจ้งยาสุอิเอะนะคะ เห็นกันไหม เห็นแหละเนาะ อ่ะ โอเค มานี้ ก็นี่ก็เป็นซีลที่ทำให้รู้ว่าสินค้าชิ้นนี้คือมือหนึ่ง ไม่ได้ผ่านการแกะมาแต่อย่างใด และหลังกล่องก็ยังอยู่ มาดูกันที่แคนแรกเลยค่ะ แคนของมุราคุโมะนะคะ มุราคุโมะ มานิจาผู้รู้แจ้งยาสุอิเอะ ยาสุอิเอะเทนมะ อันนี้เป็นสายซันเกสึนะคะ เหมือนเด่นพวกที่อเลสเตอร์ไอที่มันล็อกกันอะ ล็อกแวนเนาะตัวนี้เก่ง นี่ค่ะ อาทากะเปิดห้าสามอเลสเตอร์ ตัวเริ่มใหม่น่ารักมาก คีเซนติเนล คี ดอ ฟอนต์ ฮิลใบใหม่ เทบูฟ็อก อ่า มาที่แคนแกนบูกันบ้าง ในโรสค่ะ ในมิด ฟอร์เบด เอ้ย ฟอร์บอร์ดโกสชิป นี่คนละบาทเก่งมาก เป็นใบที่ทำให้เราหาการ์ดจากกองลง drop แล้วก็ชุบ drop ในการเล่นตีได้ง่ายมากนะคะ โคลัมบาท ในโกเลซี่เก่งมาก ผีน้อยเอลิท นี่ใบนี้ค่ะ ต้นหนโครงกระดูกโคตรเก่งเลย ต้นเกม อ่ะ นี่ตัวเริ่มใหม่เป็นกูนาด อันนี้ไม่ใช่ตัวเริ่มนะคะ เป็นของเจ็ดคาบค่ะ อ่ะ คิ ออเดอร์ค่ะ แล้วก็มีสมบัติค่ะ ให้มาสองใบ แล้วก็จะมีควิกชิลค่ะ ให้มาสองแบบนะคะ ไอ้ให้มาสองใบ เพราะว่ามีสองแคน เป็น Excel กับ Protect นะคะ หนึ่งกับสองให้มาอย่างละสองใบด้วย อ่ะ Excel ของมูรา Protect ก็ของแกนบูและหลังกล้องของเรา นี่ราชาเจ็ดเข้าสมุดในมิตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเก้าขีดสองกันเลยค่ะ เรามาดูกล่อง บี ที ศูนย์ เก้า ขีดสอง กันดีกว่าค่ะ นี่จะเป็นกล่องของเฮลี่และชาฮารอตนะคะ ก็เป็นกล่องที่สวยงามมากเลยนะ สีชมพูเข้ากับธีม Butterfly มากเลย ผีเสื้อ Butterfly D Melody ไอ้ Butterfly D Moonlight สีชื่อชุด แกะยากอ่ะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะ พร้อมแล้วค่ะที่จะมาดู บี ที สิบเก้า ขีดสอง นะคะ หน้ากล่องเป็นชาลาอาชาลาฮอตแวมเพีย ปึ๊บ แกะ นี่คืออาสินค้าการันตีนะคะ ว่าเป็นมือหนึ่งไม่ได้ผ่านการแกะค่ะ จะต้องมีซีลด้วย ดึงออก อ่ะ โอเคค่ะ หน้ากล่องของเรานะคะ เป็นชาลาฮอต ชาลาฮอตแวมเพีย นี่นะคะ หน้ากล่อง โอเค เป็นจิเดลี่ เป็นตัวไม่สำคัญอะไรของดาร์กนะคะ ใบนี้ยังไม่ได้ใช้ด้วย อ่ะ ใบนี้น่ารัก ใบนี้ก็น่ารัก เกรดสามค่อนข้างเยอะนะ อ่า ใบนี้เก่งนะคะ ดาร์ก เป็นตัวของ Executioner Demonted เนาะ น้องตา น้องสามตาสิ ไม่ใช่น้องตาเดียว อ่า เกรดสองยืนสองขีค่ะ มีเปิดห้าหาสาม Stone Flamer อ๋อ ตัวนี้น่ารัก ไงเดมค่ะ ตัวเริ่มใหม่ค่ะ เป็นน้องค้างคาวนะคะ ของ Dark Irregular คิใบใหม่ค่ะ เป็นตัวของอัศวินแห่งความมืด ดินแดนแห่งฝันร้าย คิเซนติเนล ดอใบใหม่ แล้วก็เป็นอลิสในแดนฝันร้ายน่ารักดี อ่า มาอยู่ที่เพลมูนกันแล้ว สตาร์ลี่ป๊อปดากอน ตัวนี้น่ารักมากๆเลยเก่งมาก ไว้เล่นกับแฮร์รี่นั่นเอง อ่ะ แล้วก็มีลูเคียอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น วี อาร์ อ่ะ ใช่ค่ะ แจ็คกาลีน ตอนนี้ซิลเวอร์ทอนนะคะ นี่ไว้เล่นกับการเรียกมังกรตัวเมื่อกี้เดเกตสี่ มาเกดอ มาเกดอ เปิดห้าหาสามค่ะ เบตตี้ ลิเมีย น่ารักมากเลย มีไนท์เมดอด้วยนะคะ มาเกดออีกแล้ว มาเกดอน่ารัก เป็นเกรดหนึ่ง ตัวเริ่มค่ะ Happiness Collector น่ารักมากเลย คิใบเก่า ซิลเวอร์ทอน แล้วก็มีคิเซนติเนลด้วย Dark Side Sword Master เป็น front trigger ค่ะ Heal Trigger Order ค่ะ ฟริกชิลก็จะให้มาทั้งหมดสองใบนะคะ เพราะว่ามีสอง clan นี่จะเป็น clan Accel กับ Protect Accel ก็จะเป็นของแกนบูนะคะ มีให้ทั้ง Accel หนึ่งและสองเลย เอ้ย Accel เป็นของ Pale Moon มีให้ทั้งหนึ่งทั้งสอง Protect ก็มีให้ทั้งหนึ่งทั้งสองค่ะ แล้วก็เป็นตัวเริ่มค่ะ หลังกล่องเป็น Wamfeder Ordonas นะคะ เป็นหลังกล่องค่ะ ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะคะของ วี บี ที ศูนย์เก้า แล้วก็ วี บี ที ศูนย์ อ่า วี บี ที ศูนย์เก้า แหละขีดหนึ่งกับขีดสองนะคะ ก็ผลประกอบการก็ประมาณนี้ มีการ์ดประมาณนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านการ์ดชำนำทั่วประเทศไทยได้ตั้งแต่วันที่ อ่ะวันนี้แหละวันนี้ <laughs> ก็วันนี้เป็นต้นไปก็เริ่มมีกันแล้วทั่วประเทศไทย ก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านการ์ดนะคะ ใกล้ๆบ้านแล้วก็ซื้อจับจองไปเล่นกัน เพราะว่าชุดนี้สนุกมากจริงๆนะคะ วันนี้พี่เอย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย